คลิปนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพามาชม Camry 2.5 กับ 2.5 Hybrid Premium และที่สำคัญได้เป็นสีพิเศษทั้ง 2 คันเลยนะตอนออกห้างป้ายแดงเนี่ยราคาต่างกันอยู่ 160,000 บาท ภายในเป็นภายในสีเบจทั้งคู่ครับนะเดี๋ยววันนี้พามาชมข้อแตกต่างเปรียบเทียบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นออปชั่นฟังก์ชันแล้วก็ราคาเนี่ยต่างกันอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้พามาชมกันใครที่สนใจรายละเอียดตัวรถคันไหนดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ2ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่อง Top Camry มือ2นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้อยู่ซอยสุวินทวงศ์1/1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้นะครับผมจัด Camry ระหว่าง 2.5 Hybrid กับ Hybrid Premium มาให้พี่ๆรับชมกันทั้ง 2 คันนะใครที่ชอบนะครับความประหยัดนะครับบอกเลยว่าทั้ง 2 คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน ต่างกันที่เรื่องออปชั่นนะครับแค่นั้นนะครับบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ 20 โลลิตรบวกๆ และได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ด้วยนะครับออกห้างป้ายแดงเนี่ยแต่ละคันเนี่ยบอกเลยว่าราคาสูงมากนะตอนมือ 2 ตอนนี้บอกเลยว่าประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วกว่า 50% ถือว่าคุ้มนะครับได้เป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่ามือเดียวทั้ง 2 คันนะและที่สำคัญเนี่ยเขาจะได้มาเป็นตัวสีพิเศษนะจะได้เป็นภายในสีเบจทั้งคู่เลย เดี๋ยววันนี้พามาชมกันข้อแตกต่างแล้วก็ในส่วนของตัวออปชันเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับราคาตอนมือ2เนี่ยราคาเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้พามาดูกันนะเดี๋ยวมาเริ่มที่คันแรกกันก่อนนี่คันนี้เลยคันนี้เป็นตัว 2.5 Hybrid เป็นตัวรองท็อปปี 2019 คันนี้มาอยู่ประมาณ 91,000นะครับออกห้างป้ายแดงอยู่ 1,670,000 กว่าบาทนะครับประมาณนี้นะครับราคาเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่ 819,000 คันนี้เขาจะเรียกเป็นสีพิเศษนะครับคันนี้จะเป็นตัวสีเมทัลลิกนะครับสีเทาเมทัลลิกนะครับเป็นสีกาไฟนะครับเป็นสีกาไฟเมทัลลิกนะตัวนี้ก็ได้มาเป็นสีเทาในเล่มเนี่ยจะลงเป็นสีเทานะครับตัวนี้สีสวยมากนะทั้งสองคันนี้สีไม่เหมือนกันนะตัวนี้จะออกเทาๆนะครับนี่สวยมากนะครับแล้วก็ถ้าเป็นคันนี้จะเป็น 2.5 Hybrid Premium ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะป้ายแดง 1,809,000นะประมาณนี้นะครับตอนนี้เลขไมล์คันนี้เป็นรถปี 2019 เหมือนกันเลขไมล์ประมาณ 180,000นะครับกับราคาตอนนี้เหลือเพียงแค่ 899,000 ฟรีดาวจะตกผ่อนเดือนละประมาณ 15,000นะถ้าเป็นคันนี้ฟรีดาวจะตกผ่อนเดือนละประมาณ 14,000นะทั้ง2คันนะครับฟรีดาวได้ซื้อเงินสดได้นะถ้าเป็นคันนี้ตัวสีรถนะครับ เขาจะไม่เหมือนกับคันนี้นะครับนี่ตัวนี้จะออกเทาๆหน่อยตัวนี้จะออกไปแนวสีน้ำตาลนะตัวนี้ก็เขาจะเรียกในส่วนของตัวสีเนี่ยเขาจะเรียกเป็น Phantom นะ Phantom นะครับนี่สี Phantom นะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับใครที่ชอบนะเป็น 2.5 Hybrid Premium นะเดี๋ยวมาดูในส่วนของข้อแตกต่างกันดีกว่านะครับป้ายแดงเนี่ยราคาต่างกันอยู่ 160,000 บาทนะครับ160,000 บาทเนี่ยได้อะไรไปบ้างเดี๋ยวพารับชม ในส่วนของด้านหน้ามาดูกันก่อน ด้านหน้าเนี่ยข้อแตกต่างกันคือถ้ามองเผินๆเนี่ยไม่ต่างกันเลยไฟหน้าเหมือนกันโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ 2 ตำแหน่งเหมือนกันนะข้อแตกต่างกันเลยอย่างแรกนะครับที่ดูจากด้านหน้าจะรู้เลยว่าเป็นตัวท็อปหรือไม่ท็อปนี่นะครับตัวท็อปเนี่ยจะมี Toyota Safety Sense นะครับในโลโก้เขาเนี่ยเขาจะเคลือบอะคริลิกมานะถ้าเป็นตัวท็อปนะแล้วถ้าเป็นตัวรองท็อปเนี่ยจะเป็นโลโก้นะครับไม่ได้เคลือบอะคริลิกมาแบบนี้นะครับเป็นตัวคันนี้จะยังไม่มี Toyota Safety Sense มาให้นะครับแต่สำหรับตัวท็อปเนี่ยมีมาแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเส้นสายโครเมียมด้านหน้าเหมือนกันเป๊ะไฟหน้าไฟเลี้ยวอะไรเซ็นเซอร์มีมาครบเหมือนกันหมดนะแล้วก็ในส่วนของข้อแตกต่างล้อแม็กเนี่ยเอาจริงๆนะครับล้อแม็กเขาเดิมๆจะเป็นขนาดเท่ากันแต่นะสำหรับเจ้าของเก่าคันนี้เขาจะใส่แม็กของตัว 2.5G มาให้เป็นแม็ก 18 นะครับถ้าเดิมๆเนี่ยเขาจะเป็นแม็ก 17 แบบนี้นะครับเป็นแม็ก 17 นิ้วแบบนี้นะครับถึงเป็นตัวท็อปก็เป็นแม็ก 17 นะแต่ถ้าตัว 2.5G เนี่ยเฉพาะตัวรุ่น 2.5G จะได้แม็ก 18 แต่คันนี้เอาตัวของ 2.5G มาใส่นะครับกระจกข้างเหมือนกันครับปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้ในตัวทั้งคู่นะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวภายในคันนี้ก่อน นะครับคันนี้เนี่ยภายในสีเบจเหมือนกันนะภายในเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยสภาพกริบไม่มีช้ำหลังคาซันรูฟมีแล้วนะครับเบรกมือไฟฟ้า มีโหมดการขับขี่ให้ 3 โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Normal โหมด Sport EV โหมด Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้านะครับที่วางแก้วน้ำ Wireless Charge มีมาครบ ไฟ Ambient Light มีให้ตรงนี้นะครับภายในคอนโซลสีเบจเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าเขาจะดูสว่างนะครับดูสว่างนะถ้าเป็นภายในสีเบจใครที่ชอบนะบอกเลยว่าห้ามพลาด หน้าจอเป็นแบบ touch screen มีกล้องมองหลัง Air Duo Zone แยกอิสระซ้ายขวาเหมือนกันพวงมาลัย multifunction แต่สำหรับคันนี้ต้องบอกกันเลยว่าจะยังไม่ได้ Adaptive Cruise Control มา ถ้าเป็นตัว 2.5 Hybrid นะครับ ไม่ได้ Adaptive แต่พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ปรับไฟฟ้าแล้วปรับขึ้นลงเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็มีเกียร์ Paddle Shift เหมือนกันนะครับกระจกออโต้4บานมี Central Lock แล้วก็ Memory Seat เนี่ยมีมาให้ 2 ตำแหน่งเหมือนกันนะฮะออปชันเนี่ยก็ถือว่าพอใช้มีครบที่แบบว่าจำเป็นสุดๆ มีครบ Power Outlet USB อยู่ด้านตรงนี้นะฮะนี่ตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับนะโครงสร้างเนี่ยผมรับประกันทั้ง 2 คันนะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ทั้ง 2 คันเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ดูได้หมดนะครับรับประกันรถสวยทั้งคู่ทั้ง 2 คันนะฮะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยนะครับด้านหลังตัวนี้แอร์นะครับเป็นแค่ 2 โซนนะครับแอร์เป็น 2 โซน แต่ถ้าเป็นตัว Hybrid Premium เป็น 3 โซนนะแตกต่างกันในส่วนของตัวที่วางพักแขนแล้ว1นะครับตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้ 2 ตำแหน่ง แต่เดี๋ยวพาไปดู 2.5 Hybrid Premium กันว่าแตกต่างกันยังไง ม่านข้างเป็นแบบ manual มีมาเหมือนกัน นะฮะตัวนี้ตัวเบาะภายในความกว้างอะไรก็คือเหมือนกันหมดต่างกันที่ออปชั่นนะฮะด้านหลังเหมือนกันครับไฟท้ายไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้เป็นแบบ LED เต็มระบบเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะนะฮะนี่ด้านหลังเซ็นเซอร์ท้ายมีมาให้4ตำแหน่งเหมือนกัน นะฮะไฟท้าย LED เรียบร้อยนะครับคันนี้สีสวยเหมือนกันผมชอบนะถ้าเทียบสีนะเฉพาะสีแต่ผมจะชอบสีคันนี้มากกว่านะครับคันนี้เป็นสีกาไฟเมทัลลิกนะครับออกจะออกเทาๆหน่อยนะครับถ้าอันนี้จะออกสีน้ำตาลหน่อย เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวท็อปกันว่าได้อะไรไปบ้างแตกต่างกันอย่างแรกเลยครับมาดูการภายในนี่ราคาตอนเปิดตัวออกห้างป้ายแดงเนี่ยต่างกันอยู่ 160,000 ได้อะไรเดี๋ยวผมพาไปดูอย่างแรกเลยตัวเบาะครับตัวเบาะเนี่ยสำหรับตัว Hybrid Premium เขาจะได้ตัวลมแอร์ที่เบาะมีมาให้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งให้ดูนี่มีลมแอร์ที่เบาะนะฮะมีลมแอร์ที่เบาะนะฮะข้อดีของตัวลมแอร์ที่เบาะก็คือ1เลยนะครับจอดตากแดดนะครับเรามาขึ้นรถเราสามารถเปิดนะครับเปิดลมแอร์ที่เบาะได้ทำให้เบาะไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนมีลมแอร์ที่เบาะเย็นนะครับกระชับแน่นอนนะตัวนี้กุญแจเหมือนกันเป็น keyless แบบนี้เหมือนกันเป๊ะนะครับมีโหมดการขับขี่ให้3โหมดเหมือนกันหรือว่า EV โหมดมีมาเหมือนกัน Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้า Wireless Charge หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Power Outlet พวกนี้มีครบเหมือนกันนะครับข้อที่2เลยอย่างแรกนะครับแล้วก็มาดูลำโพงนะครับตัวนี้ได้ลำโพง JBL รอบคันนะครับทำให้การฟังเสียงนะครับการฟังเพลงเนี่ยทำให้การขับขี่เนี่ยทำให้เพลงดีเพราะกว่าเดิมนะฮะเพราะกว่าเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเนี้ยมี Navi ติดรถมาแล้ว 2.5 Hybrid Premium เนี่ยมี Navigator ติดรถนำทางมาให้ครบๆแล้วนะครับจะมี Navi มาให้นะไม่ต้องห่วงเลยใครที่แบบว่าดู map ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถค้นหาดูได้หมดมี Navi ให้นะครับตัวนี้อันนี้คือเดิมๆติดรถมาเลยแอร์นะครับจะได้เป็น3โซนด้านหน้า2นะครับด้านหลังอีก1นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว นี้มีไฟ Ambient Light เหมือนกันนะครับก็คือ ที่เหลือคล้ายๆกันแล้วก็มาดูในส่วนของตัวนี้ตัวนี้จะเป็น Adaptive Cruise Control แล้วจะมีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนให้แจ้งเตือนก่อนการชนให้นะครับ Adaptive Cruise Control เนี่ยนะครับจะเป็น Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เรามันจะเบรกให้อัตโนมัตินะตัวนี้จะ ตัวนู้นจะชะลอความเร็วไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับตัวนี้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยมีเกียร์ Paddle Shift เหมือนกันพวงมาลัยปรับไฟฟ้าไฟหน้าอัตโนมัตินะครับตัวนี้ก็ถือว่าออปชั่นเนี่ยคุ้มค่านะครับราคาตอนมือ2เนี่ยถ้าเทียบกับคันนั้นนะ ถ้าเทียบกับคันนั้นต่างกันอยู่ประมาณ 70,000นะครับต่างกันอยู่ประมาณ 70,000 คันนู้น819คันนี้899แต่คันนี้อาจจะมาเลขไมล์เยอะหน่อยแต่ข้อดีของรถหน่วยงานปลดระวางนะครับเขาเข้าศูนย์ maintenance ทุกหมื่นโลนะครับตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับนะคันนี้ก็899ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 ป้ายแดง1.8 ล้านนะครับก็ประหยัดไปแล้วประมาณ 900,000 ก็ถือว่าคุ้มนะครับ 900,000 บาทนะฮะด้านนี้ Memory Seat 2ตำแหน่งเหมือนกันครบครับนะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันข้อแตกต่างนะครับด้านหลังนี่นะครับ ด้านหลังเลยครับนี่ผมชอบมากนะสำหรับตัว 2.5 Hybrid Premium เนี่ยเขาจะมีปุ่ม control หน้าจอมาให้แล้วก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำมาให้เหมือนกันแล้ว2ตำแหน่งปุ่ม control แล้วก็ปรับเอนเบาะด้านหลังได้ครับนี่ปรับเอนได้ครับเบาะหลังปรับเอนได้นะครับก็ถือว่าทำให้การขับขี่เนี่ยดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็ม่านหลังเป็นแบบไฟฟ้านะครับเปิดปิดม่านหลังได้นะครับจากด้านปุ่มตรงนี้ได้เลยรถผู้บริหารของแท้ครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ปรับแอร์ด้านหลังได้นะครับเป็น3โซนนะด้านหลังสามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้มีรูเสียบ USB ให้2ตำแหน่งเหมือนกันแล้วก็ control นะครับหน้าจอพวกวิทยุเครื่องเสียงนะครับเพิ่มเสียงตรงนู้นได้เลยนะครับนี่นะแล้วผมกดเดี๋ยวผมกดจากด้านหลังนะครับนี่อันนี้คือเพิ่มเสียงนะครับลดเสียงได้เลยนี่นะฮะแล้วก็ลดเสียงได้หมด นะฮะก็ถือว่าออปชันเนี่ยถือว่าน่าใช้มากนะครับใครที่แบบเป็นผู้บริหารหรือว่าชอบนั่งด้านหลังเนี่ยตอบโจทย์กว่าตัวนี้แต่ถ้าเน้นขับเองไม่ได้เน้นออปชันตรงนี้ก็ถือว่าเอาคันนั้นก็ถือว่าตอบโจทย์นะเพราะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันความประหยัดเนี่ยพอกันเลยเหมือนกันจะมีหลังคาซันรูฟเหมือนกันเปิดปิดได้นะครับหลังคาซันรูฟไฟส่องแผนที่โอ้โหตัวนี้มีมาให้นะด้านหลังตัวนู้นก็มีนะตัวนู้นก็มีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวเบาะเนี่ยถ้าเป็นไฮบริดพรีเมียมเนี่ยเบาะเขาจะมีเป็นเหมือนทรงคล้ายๆออกจะมีทรงมิกกี้เมาส์มานิดนึงทำให้การนั่งเนี่ยกระชับขึ้นนะครับกระชับหัวขึ้นนะครับไม่เมื่อยนะครับตัวนี้ก็จะสามารถเปิดด้านหลังได้เดี๋ยวผมไปดูอีกคันหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปดูนะแตกต่างกันนะครับเบาะให้ดูกันนะคันเมื่อกี้กับคันนี้นะดูจากหัวเบาะนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้หัวเบาะมันจะเป็นหัวหมอนธรรมดาอยู่นะครับตัวเมื่อกี้จะเป็นแบบทรงมิกกี้เมาส์แล้ว นะด้านหลังก็สามารถหยิบจับของได้เหมือนกันเอาหยิบมาตัวนี้ไม่มีปุ่ม control นะครับจะมีที่วางแก้วน้ำเฉยๆนะครับด้านนี้ก็คือออปชันเนี่ยก็ถือว่าต่างกันเยอะอยู่นะครับนะ ความจำเป็นลำโพง JBL ผมก็ชอบนะลำโพง JBL ก็ชอบด้านหลังก็คือเหมือนกันหมดไฟทงไฟท้ายเหมือนกันหมดถ้าใครนะครับชอบคันไหนนะพี่ๆสนใจคันไหนเพิ่มเติมทักหาผมได้เลยหรือโทรหาติดต่อหาผมได้เลยนะทั้ง2คันนี้นะฮะติดต่อหาได้เลย062 269 0550นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ID ไลน์ด้านล่างนะครับทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับชอบคันไหนคันนี้ 819,000 2.5 Hybrid ตัวรองท็อปกับคันนี้ 2.5 Hybrid Premium 899,000 นะหรือว่าชอบเป็นสีไหนเพิ่มเติมลองทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะครับถ้าชอบนะผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยด้วยหรือว่าใครสนใจซื้อสดนะครับของเรามีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะสามารถตรวจสอบขอดูสำเนาได้หมดแล้วก็ที่สำคัญผมบอกก่อนเลยว่าที่บริษัทเรามีบริการตรวจรถให้215จุดจากบริษัทกลางนะฮะถ้าพี่ไปจ้างช่างด้านนอกมาตรวจก็เสียประมาณ700หรือมากกว่านั้นนะบางเคสก็มากกว่านั้นนะฮะแต่ของเรา ไม่เสียค่าใช้จ่ายฟรีนะของเราทางบริษัทเราออกให้ทางลูกค้านะมีใบเซอร์ออกการันตีให้รับรองว่ารถทั้ง2คันนี้เป็นรถสวยเกรด A หรือว่าเป็นทั้งหมดเนี่ยที่บริษัทเรานะครับเป็นรถสวยเกรด A ทั้งหมดนะถ้าใครชอบก็สามารถติดต่อหาผมได้นะครับสำหรับขอขอบคุณพี่ๆที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดต Camry สวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ